สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋ารวมทั้ง 4 นอยนะคะงวดประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 24 กันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของวันที่ 25 นะคะพี่ๆจ๋า มาดู ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงโค้งสุดท้ายให้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าโค้งสุดท้ายก็จะเน้นไปแค่ 3 คู่นะคะ ดูผลสรุปกันก่อน วันที่ 24 แอดให้เด่นที่ 2 กับ 7 ไปนะคะ เด่นที่ 2 กับ 7 มาดูผลในรอบแรกนะคะก็คือ รอบเฉพาะกิจนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ 712 ล่าง 56 นะคะ 7 มา 1 มา 2 มานะคะ เด่นที่ 7 แอดมาเนาะพี่ๆจ๋าเด่นที่ 2 แอดก็มานะคะแอดมี 2 1ส่วนตารางมา 3 ตัว ส่วนล่างนะคะ 56 แอดให้กันที่ 6 แต่ว่า 56 แอดไม่มีมาในตารางนะคะ มาในตาราง สำหรับในรอบพิเศษนะคะ 565 ล่าง 21ก็มาแบบเด้งๆไปเลยนะคะ ตารางเราก็เช่นกันนะคะ สำหรับในรอบปกตินะคะ 870 เด่นที่ 7 แอดมาเนาะแต่ 70 แอดไม่มี ล่าง 87 แอดก็หลุดไปนะคะ ดูข้ามตัวไหนที่เจาะข้ามนี้มาดีจังเลย 70 แล้วก็ 87 นะคะสำหรับในรอบ VIP ดูพี่น้องจ๋า 974 47 แอดก็ข้ามเช่นกันทั้ง 3 คู่ทั้ง 70 87 74 47 แอดข้ามหมดเลย เด่นที่ 7 มาดู พลาดไปนะคะ พลาดไปเลยนะคะ ตัวที่แอดจับคู่มาแค่ 1 2 2 1 นอกนั้นไปตารางหมดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะชุดโค้งสุดท้ายแอดก็เน้นในแค่3คู่นะคะ อาจจะให้ตัววิ่งรูดไปคู่หนึ่งตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 มิถุนายน 2566 นะคะ ฮานอย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกัน สำหรับตารางตัวเด่นนะคะในวันนี้ 1 0 3 8 5 6 นะคะ 8 5 6สำหรับตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นที่ 8 เด่นที่ 8 กับ 6 ไปนะคะมาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะ สำหรับตัวที่ แอดให้เด่นที่ 8 เนาะก็จะมี 8 1 8 4 8 5 8 7 นะคะสำหรับเด่นที่ 6 แอดก็จะมี 6 1 6 3 6 4 6 8 นะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างนะคะ แนวทางถ้าหลายตัวก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเนาะแอดก็จะเน้นไปที่6คู่นะคะ กันที่0นะคะกันที่0ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเบิ้ลเด้อมี01นะคะ03 05นะคะแล้วก็08นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะสำหรับเด่นที่8นะคะเด่นที่8แอดเน้นไปที่81นะคะ87เนาะสำหรับ6นะคะเน้นไปที่63 68อย่าลืมนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวเนาะถ้าไม่ชอบ6นะคะสำหรับชุดการแอดกันไปที่0นะคะก็คือ01แล้วก็08นะคะ มีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะ63หรือ93นะคะพี่ๆจ๋า68หรือ98เนาะ จุดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ